สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็กำลัง ต้มกาน้ำนะฮะต้มน้ำในกานะฮะ ที่โรงแรมนะครับ ก็อยู่ในประเทศมาเลนะฮะเมืองอิโปนะครับ เขาจะมีอย่างหนึ่งนะครับก็คือที่ขึ้นชื่อที่นี่เลยเป็น เรียกว่าของดีประจำเมืองนี้น้ำกำลังเดือดนะครับเนี่ย ก็ Ipoh White Coffee นะฮะ Ipoh White Coffee นะฮะอันนี้ยี่ห้อ Lost World 3 in 1 ก็ผสมเสร็จเลยนะครับนะฮะ ใส่กาแฟมีน้ำตาลนมเรียบร้อย นะฮะ ไวท์คอฟฟี่ เนี่ยเป็น อาหารขึ้นชื่อนะครับเป็นเครื่องดื่มขึ้นชื่อของเมืองอิโปนะฮะเดี๋ยว จะมาลอง test ดูนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมใส่นี่ก่อนครับ นี่ครับก็ ดินผงไปนะครับซอง กาแฟในมาเลนี่ หนามากใหญ่มากนะครับแล้วก็ บางเจ้าก็หวานมากนะครับ คนบอกว่ากินอิ่มเลยนะฮะ นี่ครับก็เป็นผงนะฮะอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวใส่น้ำร้อนนะครับ มาถึง บ้านเขาเมืองเขาก็ต้องลองกันหน่อยนะฮะ ผมรีวิวก็คงไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตานะแบบชงกาแฟเนี่ยก็ ดูของไปเนาะ ดูหน้าผมเนี่ยอาจจะ ผมว่าไม่ค่อยเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวนี้ คนเซลฟี่กันเยอะนะฮะผมก็ ไม่อยากโชว์หน้าโชว์ตา เอาดูแบบ ดิบๆดีกว่านะจะเห็นของจริงๆเนี่ยฮะ แม้พอใส่น้ำไปเพราะเนื่องจากปริมาณ ผงมันเยอะมากนะครับ ลงไป กลิ่นขึ้นมาหอมดีครับเนี่ย เสียอย่างเดียววิดีโอเนี่ยมันให้ความหอม ไปไม่ได้นะครับสื่อความหอมไปไม่ได้ นะฮะ หอมไหมน่าจะหอมนะครับหอมที่ดี รสชาติเข้มข้นครับก็อร่อยนะ ผมไม่รู้ว่าสูตรการปรุงเป็นยังไงนะแต่ผมมีความรู้สึกว่า กาแฟซองหลายอย่างของมาเลเนี่ย เขาหอมอร่อยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ 3 in 1 นะอาจจะเป็นเพราะว่า พันธุ์กาแฟที่ ปลูกในมาเลเนี่ย อาจจะเป็นพวกโรบัสต้าเยอะหรือเปล่าเขาเลยชอบทานแบบ 3 in 1 นะครับเพราะว่า อาจจะมีผสมอาราบิก้าซึ่งปลูกแบบทางที่สูงเขาจะมีที่สูงแถวคาเมรอนไฮแลนด์อะไรเงี้ย เข้ามาด้วยบวกกับโรบัสต้านะครับแล้วก็หอมกลิ่นเข้มข้นนะฮะ ที่อิโปเนี่ยมีขึ้นชื่อมากเรื่องกาแฟนี้นะอิโปนี่เป็นเมืองที่ โตมาพร้อมกับการทำเมืองแล้วก็การค้าดีบุกนะฮะ อร่อยดีครับนะฮะก็ ยามเช้านะครับ กับกาแฟที่ ประเทศมาเลเซียนะครับก็เป็นการรีวิว ข้าวของต่างๆนะครับเป็นเรื่องเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับผมอยู่ที่หน้าสวนสนุก Lost World นะฮะ The Lost World of Tambun ที่ นอกเมืองอิโปครับผมนะฮะ ก็เก็บเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับแล้วพบกันใหม่ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับ